ผมฟ้องฟ้องคุณอัจฉริยะเป็นคดีหมิ่นประมาทศาลพิพากษาจำคุกถ้าผมจำไม่ผิดหกเดือนรอการลงโทษและให้ชดใช้ค่าเสียหายกับผม เพราะว่าเป็นการใส่ร้ายผม ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ครับพิพากษายืนหมดผมชนะคดีไม่เชื่อลองไปถามคุณอัจฉริยะว่าจริงไหมผมชนะคดีครับ คุณอัจฉริยะโทรมาบอกอาจารย์ครับอย่าเอาเรื่องผมต่อเลยครับนะครับเห็นไหมมาขอร้องผมนะครับหลังจากนั้นคุณอัจฉริยะมากล่าวหาผมอีกครับว่าขับรถเบนซ์เถื่อนทะเบียนปลอมครับผมฟ้องคุณอัจฉริยะที่ศาลอาญามีนบุรีครับคดีหมิ่นประมาทศาลพิพากษาจำคุกคุณอัจฉริยะอีกดีหนึ่งรอการลงโทษ อันนี้ความจริงที่ผมจะอยากอยากจะฝากพี่น้อง สื่อมวลชนเมื่อวานนี้เห็นคุณอัจฉริยะ นะครับวิพากษ์วิจารณ์ผมผมไม่โกรธนะครับผมรักคุณอัจฉริยะมากเลย รักเท่าฟ้ารักเสมอแล้วผมไม่โกรธนะผมฟ้องไปแล้วสองคดี นะครับสองคดีนะครับศาลจำคุกทั้งคู่แต่รอการลงโทษคดีที่คดีที่สอง ก็ไปออกรายการโหนกระแสคดีแรกก็ออกออกโหนกระแสว่าผมแย่งคดีแตงโมศาลจำคุกไปหกเดือน ทั้งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์แต่รอการลงโทษและชดใช้ค่าเสียหายอีกคดีที่ศาลอาญามีนบุรีกล่าวหาว่าพบผมขับรถเบนซ์เถื่อนทะเบียนปลอมซึ่งไม่เป็นความจริงใส่ร้ายผมศาลจำคุกอีกหกเดือนครับ รอการลงโทษ นะครับและคุณอัจฉริยะก็พยายามจะเจรจากับผมให้ผมหยุด นะแต่วันนี้คุณอัจฉริยะก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ให้ผมเสียหายอีกแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรปล่อยไปก่อนแต่ถ้าหนักข้อเข้าผมก็ใช้สิทธิ์ทางศาลอย่าลืมนะครับคุณอัจฉริยะสองคดีเก่านะที่ศาลจำคุกคุณนะเพราะคุณหมิ่นประมาทผมเนี่ย นะครับคดีนะครับศาลเตือนไว้แล้วนะ นะผมไม่ได้โกรธอะไรคุณอัจฉริยะนะแต่ว่าการแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อนะคุณอัจฉริยะต้องระวังเพราะว่าศาลจำคุกคุณมาสองคดีแล้ว ในการหมิ่นประมาทผมอันนี้เรื่องจริงครับผมพูดได้เต็มปากนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าการอยู่ในสังคมอย่างพี่เดเนี่ยอยู่มายี่สิบกว่าปีแล้วจัดรายการมานานทัวร์ลงคดีทนายตั้มเล็กน้อย เราเห็นต่างกับคนอื่น เราเราแค่เห็นต่างนะครับเพราะฉะนั้น ใครจะมาฟ้องร้องผมอะไรสู้คดีในศาลเนี่ยผมยินดีเต็มที่เลยเพราะผมถือว่า ผมแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต อยู่บนอยู่บนรากฐานของข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานดังนั้นผมจะไม่เกรงกลัวใครจะมาข่มขู่หรืออะไรต่างเนี่ยผมอยากให้รีบฟ้องไวๆใครก็แล้วแต่ที่อยากจะฟ้องผมเนี่ย นะครับผมพร้อมที่จะไปสู้คดีเลยเพราะว่าอะไรเราเป็นทนายความเรารู้ว่าสิ่งที่เราพูดผิดหรือถูก นะครับเราเราต้องมั่นใจในสิ่งที่เราทำแล้วการไปขึ้นศาลเนี่ยมันไม่เหมือนกับการมานั่งไลฟ์สดนะ คุณจะต้องนำสืบนะคุณกล่าวหาผมอะว่าผมแบบนั้นแบบนี้ก็ต้องนำสืบนะมันไม่ใช่ง่ายๆนะในการที่จะเอาผิดใครสักคนหนึ่งอันนี้ก็เรียนให้ นะครับนะให้รู้ไว้เพราะฉะนั้นใครที่ข่มขู่ฟ้องผมเชิญฟ้องได้เลยผมพร้อมสู้เลย นะผมจัดรายการมายี่สิบกว่าปีผมไม่เคยมีประวัติในการไปโกงคนตบทรัพย์ทำเอกสารปลอมอะไรไม่มี ไม่มีเลยเพราะนั้นเนี่ยประวัติผมโปร่งใส และเป็นครูบาอาจารย์สอนหนังสือมานานนะครับลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายนะหลายหมื่นคน นะครับทั้งสหกรณ์ทั้งสถาบันการเงินไฟแนนซ์บริษัททวงหนี้ชมรมสมาคมรัฐวิสาหกิจโอ้โหเยอะแยะ นะครับนะครับมีประวัติผลงานเยอะแยะมากมายไม่ใช่แบบนะอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับนะนะฮะอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบ